อยากจะมาแบ่งปันว่า 9 โรคที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้าเรานอนไม่เพียงพอเราอดนอนบ่อยๆ และที่สำคัญมากๆคือ ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามีอะไรที่จะขึ้นและเราต้องการที่จะเตรียมตัวอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ แต่แล้วเรามาดูกันถ้าเราอดนอนมากๆ 9 โรคที่เราจะเป็นมีอะไรบ้าง โรคที่ 1 ถ้าเราอดนอนบ่อยๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนก็คือ โรคทางสายตา การนอนไม่พอมีผลทำให้สายตาของเราพร่ามัว มองเห็นไม่ชัด และหากนอนไม่พอติดต่อกันเป็นเวลาหลายคืน อาจจะมีอาการเห็นภาพหลอน พี่ปลาบอกเลยว่าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ มีการศึกษาพบว่าตาของเราควรได้รับการพักผ่อนในตอนกลางคืนอย่างน้อย 5 ชั่วโมง เพื่อการฟื้นฟูเซลล์ที่สึกหรอ ในระหว่างการใช้งานในแต่ละวัน และถ้าหากเรานอนน้อยก็จะเกิดอาการกล้ามเนื้อตากระตุกหรือตาเขม็ง ดังนั้น อาการที่กล้ามเนื้อตากระตุกหรือตาเขม็งมองเห็นเป็นภาพซ้อนเบลอหรือภาพมัว ก็มาจากการที่เซลล์กล้ามเนื้อบริเวณดวงตาไม่ได้รับการซ่อมแซมตัวเองอย่างสมบูรณ์นั่นเอง ข้อที่ 2 ก็คือโรคหวัดแน่นอนเลย ถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอสังเกตตัวเองไหม ว่าเราจะมีภูมิต้านทานลดลง และผลการศึกษาพบว่าคนที่นอนน้อยกว่า 7 ชั่วโมงต่อคืน มีโอกาสป่วยมากกว่าคนที่นอนเกิน 8 ชั่วโมงต่อคืนถึง 3 เท่า พี่ปลาย้ำเลยนะว่ามันถึง 3 เท่า และคนที่ใช้เวลานอนหลับนั้นก็มีโอกาสป่วยง่ายกว่าคนที่หัวถึงหมอนแล้วหลับเลย 5.5 เท่า ข้อที่ 3 แน่นอนโรคอ้วนก็นอนไม่หลับก็เอาแต่กินแล้วมันเกิดปัญหาเหล่านี้แน่นอน โรคอ้วน โรคอ้วนที่พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าโรคอ้วน มันเป็นโรคที่ได้มีการศึกษาแล้วว่าการอดนอนอาจนำไปสู่โรคอ้วนได้ง่าย เนื่องจากร่างกายที่ไม่ได้รับการพักผ่อนจะมีระดับน้ำตาลในเลือดน้อย จึงกระตุ้นให้รู้สึกอยากรับประทานอาหารรสหวานมากกว่าปกติ อีกทั้งระบบเผาผลาญของคนที่นอนไม่พอยังจะเกิดอาการขี้เกียจทำงานทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ ซึ่งพออ้วนก็นำมาสู่โรคหัวใจ โรคความดัน และก็โรคเรื้อรังอื่นๆ ข้อที่ 4 โรคเบาหวาน โอ้โห แค่อดนอนก็เสี่ยงไปเป็นโรคเบาหวานแล้ว อันนี้มีการศึกษามาแล้วเราพบว่ามันพบได้จริง การอดนอนส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ร่างกายจึงเร่งผลิตอินซูลินเพื่อคงระดับน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติ จนอาจทำให้ฮอร์โมนอินซูลินไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อีก นำไปสู่ความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นนั่นเอง และแม้เป็นเพียงการทดลอง พี่ปลาก็บอกเลยว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้มากมาย ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองให้ดี 4 โรคหัวใจ โอ้โห อดนอนนี่เป็นโรคหัวใจเลยเหรอ มาฟังกันเลย โรคหัวใจได้มีการศึกษากับกลุ่มอาสาสมัครที่ไม่นอนเลย พบว่าจะมีระดับความดันเลือดสูงมาก และเมื่อเปลี่ยนมาให้กลุ่มอาสาสมัครเนี่ยที่เขานอนพักผ่อนเพียงพอ อัตราการเต้นของหัวใจจะอยู่ในระดับปกติ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าสิ่งที่มีผลต่ออัตราการเต้นของใจก็คือสารโปรตีนที่มีสะสมมากขึ้น ในขณะที่เราตื่นและจะถูกขับจากร่างกายโดยธรรมชาติเมื่อเราหลับ ดังนั้น หลังหากใครที่อดนอนหรือนอนน้อยเป็นเวลานานจึงเสี่ยงเป็นโรคหัวใจได้ 6. อัลไซเมอร์ การที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอส่งผลกระทบต่อความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์แน่นอน โดยมีการศึกษาพบว่าโรคอัลไซเมอร์ ระยะเวลาในการนอนที่สั้นเกินไปและการนอนหลับที่ไม่ดี จะมีผลต่อการเพิ่มขึ้นของเบต้าอะมิลอยด์ซึ่งเป็นโปรตีนขนาดเล็ก และเรียกว่าเป็นพิษต่อเซลล์ประสาท เมื่อเกิดการสะสมก็จะจับตัวกัน กลายเป็นคราบพลัคที่บริเวณสมอง เป็นสาเหตุสำคัญของโรคอัลไซเมอร์ และการค้นพบครั้งนี้ยังทำให้ค้นพบวิธีรักษาโรคอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุ ที่มักจะมาด้วยอาการที่เราเรียกว่าโอ้นอนไม่หลับเลยนอนไม่หลับเลย หรือพักผ่อนไม่เพียงพอ ซึ่งถ้าหากผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ ปริมาณของเบต้าอะมิลอยด์ในเลือดก็จะลดลง และทำให้อาการโรคอัลไซเมอร์ลดลงได้ พี่ปลาอยากจะบอกเลยปัญหาใหญ่ของผู้สูงอายุคือไม่มีใครที่อยากจะมีความผิดปกติจนเกิดเป็นโรคอัลไซเมอร์หนึ่งในที่มีคนศึกษามาแล้ว การที่เราพักผ่อนไม่พอการที่เรานอนหลับไม่เพียงพอการที่เราตื่นเรียกว่าหลับไม่สนิท ร่างกายของเราก็จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไม่ได้ และปัญหาที่ตามมาก็คือสิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่เกิดขึ้น วันนี้เมื่อเรารู้สาเหตุแล้วเราจะคงเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องนอนหลับให้เพียงพอทำไมเวลาก่อนนอนเราต้องปล่อยวางเรื่องต่างๆ เพื่อไม่ให้เราคิดอะไรมาก เพื่อให้ร่างกายของเราได้พักผ่อน แน่นอนถ้าไม่อยากเป็นโรคอัลไซเมอร์ วันนี้คืนนี้ก่อนนอนปล่อยวางทุกเรื่อง แล้วก็นอนหลับให้สนิทให้ร่างกายของเราได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยโรคต่อไปคือโรคอะไร 7. โรคหลอดเลือดสมองตีบ มีการศึกษาพบว่าผู้ที่นอนไม่พออดนอนบ่อยๆ มักจะมีปัญหาปวดศีรษะความจำไม่ดี และเมื่อเอ็กซเรย์สมองก็จะพบว่ามีภาวะหลอดเลือดสมองตีบ ซึ่งหากผู้ป่วยได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ เส้นสมองที่ตีบก็จะมีอาการดีขึ้นได้ ส่วนสาเหตุที่การอดนอนทำให้เส้นเลือดตีบนั้นจะต้องมีการศึกษาเรื่องนี้เพิ่มมากอีก แต่อย่างไรก็ดี สิ่งที่เราสำคัญมากๆ คือเราต้องระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ ไม่ให้เกิดภาวะเส้นเลือดสมองตีบ เพราะมันอาจจะนำมาซึ่งอาการอัมพฤกษ์อัมพาตได้ 8. โรคใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกอะไรกันเนี่ยโรคอะไรพี่ปลา อ้าวเรามาฟังกันเลย โรคใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีก Bell's palsy หรือใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกหรืออัมพาตครึ่งซีกที่ใบหน้า เป็นอาการที่กล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนล้า อาจจะเกิดขึ้นทั้งสองด้านหรือด้านเดียวก็ได้ โดยสาเหตุของโรคก็มีการสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากการติดเชื้อไวรัส โดยเฉพาะเชื้อเริมที่เส้นประสาทคู่สมองที่ 7 ที่เรียกว่าเส้นประสาทใบหน้า ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมการทำงานกล้ามเนื้อใบหน้า และหากติดเชื้อในส่วนนี้การทำงานกล้ามเนื้อใบหน้าก็จะหยุดชะงักชั่วคราวทำให้เกิดความผิดปกติอย่างเฉียบพลันเช่นปากเบี้ยวหลับตาไม่สนิท ทั้งนี้การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอก็เป็นส่วนหนึ่งที่กระตุ้นโรคได้ เนื่องจากเมื่อร่างกายไม่ได้รับการพักผ่อนภูมิต้านทานในร่างกายก็จะต่ำ จนอาจติดเชื้อไวรัสได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญเรามาดูโรคที่ 9 มะเร็ง เฮ้ยจริงเหรอเกี่ยวเหรอนอนไม่พอนี่เป็นมะเร็งได้นอนไม่พอและเครียดและคิดมากมาฟังกันเลยมีการศึกษาพบว่าหากมีพฤติกรรมที่นอนน้อยเช่นมะเร็ง สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นได้คืออาจจะเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้แต่สำหรับโรคมะเร็งชนิดอื่นขึ้นอยู่กับการแบ่งตัวของเซลล์และพฤติกรรมดังกล่าว อย่างที่บอกเลยว่า สาเหตุต่างๆของการนอนหลับไม่พออาจจะนำมาซึ่งโรคร้ายต่างๆได้มากมายพี่ปลาสรุปให้ฟังอีกครั้ง มันจะมีโรคอะไรบ้างแน่นอนโรคหวัด โรคทางสายตา โรคเบาหวานโรคอ้วนโอ้ไม่มีใครอยากอ้วน โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองตีบโรคอัลไซเมอร์ โรคมะเร็งและที่สำคัญอีกโรคนึง ใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีก เพราะฉะนั้นถึงตอนนี้เรารู้แล้วว่าการนอนหลับพักผ่อนเป็นเรื่องที่สำคัญ มาดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพอย่าลืม กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาลุยพร้อมพี่ปลาเลยลุย1000X ค่ะ